สวัสดีครับ ผมเฉลิมชนนะครับ ผมเป็นนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์ที่ออสเตรเลียก็ที่ไทยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาตอบคำถามนักเรียนนะครับ ที่ Melbourne และก็ที่ Adelaide นะครับคำถามก็คือ เราจะใช้ทนายเมื่อไหร่นะครับ ในในการที่เราซื้อบ้านนะครับ คือต้องเข้าใจแบบนี้นะครับ ไม่ว่าเราจะซื้อบ้านที่ไทยเนี่ยคือที่ไทยเนี่ยเราก็จะมีสัญสัญญาจะซื้อจะขายใช่ไหมครับ ระหว่างนั้นน่ะระหว่างเอเจนต์กับธนาคารเขาก็จะทำทำงานร่วมกันนะครับเอเจนต์เขาก็จะไปดูแลทุกอย่างให้เลยนะครับที่เมืองไทย แต่เผอิญว่าที่ออสเตรเลียเนี่ยเราจะต้องมีทนายด้วย หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Solicitor นะครับหรือ lawyer อะไรก็ว่ากันไปนะครับ คือเราจะใช้ Solicitor ก็ต่อเมื่อหลังจากที่เราทำการ offer บ้านได้แล้วนะครับ เพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าหลังจากที่เรา put offer บ้านได้ได้แล้วเนี่ยถือว่าเอเจนต์บอกว่าโอเค congratulation นะ your offer is นะครับ your your um, offer is เขาเรียกว่า improved นะครับ หมายความว่าคือคุณน่ะคือคนคนคนขายบ้านจะขายบ้านนี้ให้คุณนะครับ แล้วทีเนี้ยเวลาขายบ้านซื้อบ้านอ่ะเขาก็ต้องมีสัญญาซื้อขาย ถ้าเป็นออสเตรเลียเขาจะเรียกว่า contract of sale นะครับ เราก็เลยพอพอหลังจากที่เราได้เขาเรียกว่าอะไรนะ offer มาแล้วเนี่ย นั่นแหละเราจะถึงไปติดต่อกับ Solicitor นะครับ เพื่อให้เขาอะมาดูสัญญาจะซื้อจะขายหรือว่าให้เขาอะมาดู contract of sale ให้เราเนี่ยนะครับ นี่นะครับ ยกตัวอย่างบ้านผมที่ Adelaide นะครับ บ้านหลังนี้เป็นหลังหลังที่สี่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ คือ contract of sale นะครับของผมนะครับ ก็คืออที่ Adelaide อะทนายคนนี้ชื่อ Paris นะครับ ชื่อคุณ Paris ดีมาก ๆ เลยนะครับน่ารักมากๆ ก็คือคุณคือทนายเขาจะดูตั้งจะจะดูจะดูสัญญานะครับ contract of sale ไปจนถึงวันโอนเลยครับ ให้เรียบร้อยเลยนะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ อยากจะมีความรู้ด้านอสังหาริมทรัพย์ หรือว่าอยากให้ผมช่วยเป็น mentor ให้ก็ทักได้เลยนะครับ สวัสดีครับ